ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม บรรยากาศคอยคำลงแรงมื้อนี้ก็ค่อยก็ได้เดินทางขึ้นมาป่ามาดงได้ทุกคน ถือว่าห่างหายกายหึงเติบอยู่ได้มาป่ามาดงกะ การเวการงานเจ็บไข้ได้ป่วยได้หลาน พาหลานไปห้องหมอได้นะ ก็เลยไปได้ขึ้นมาหึงเติบ มื้อนี้ก็ขึ้นมาสามคนทุกคนเลยท่านเติมแล้วก็พันสุพรรณนะ ขึ้นมาฮอดแล้วก็สิได้ดังไฟ อุดยุงอุดเพอแล้วก็ หาทางไปหาเลาะลัดแรงนะมื้อนี้นะจักสิได้สิมานบ่เนาะทุกคนเอ้ย คือเก่าคือเดิมทุกคนเอ้ย เอารถมาได้มื้อนี้ได้ เอารถจักรมาคือเก่า หาทางก็เริ่มยะได้ทางได้ เริ่มยะแล้วชุดนี้ชุดหน้ายันขึ้นไปได้น้ำมันตามทางหลายแล้วฝนตกหลายแล้ว ดังไฟก่อน ดังไฟประกอบอาวุธ เล็กน้อยก็ไปหาเลาะวันนี้มันสิค่ำๆจังน้อย บรรยากาศก็ล่มเลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็ทีมงานเอาพอเดี๋ยวยกย้าย ยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยว ไปหาฝึก กบมาแง้วช่วงนี้นะ มาป่างห้วยละมีแต่กบมาแง้วกับกบมาไฟนะ ตอนนี้ก็มาฝึกกบมาแง้วทุกคนเลย มาแง้วกำลังสุก นี่ มาแง้วกำลังสุกเลย โอ้หน่วยใหญ่ขนาดเลย นี่ ซิมมันก่อนทุกคน กำลังสุก อืมชมชมชม เปรี้ยวเปรี้ยว โอ้กกสูงขนาด หาเฟิกทั้งเลยเด้เฟิกทางคือพุ่นละ ขึ้นทางคือพุ่นละ กกสูงเลยเขาไม่มีเลย โอ้ พอต่อ เฟิกทางคือพุ่นละมันขึ้นทางคือ ถืออุ้มนี่มันก็เคยมานะ แต่ละปีนะ ใส่นางแถวนี้แหละจ้ะ ฝึกกระเหาะ อืมกาดมากินได้ไหมทุกคน เนี่ยคือสิมันกระเหาะกัด โอ้ล่นหลายแล้วนะ นี่พี่ละกินไปเลย นี่ กาบมันกินคือสิมันกระเหาะ กระเหาะกระเล่นนี่แหละ โอ้หลายอยู่เลย ยังฝึกมันก็ทุกคนเลย คำว่าแล้วจังออก สิได้พี่มานไปเลยกับลุ้นน้ำเดียวทุกคนเลย ฝึกก็มาแง่วคำเอาคำเอาแล้วทุกคนนะ ยังมีพ่อพออยู่ ได้ยินเสียงตกปุ๊บป้าป้าเสียงก็สิมันก็เล่นบ่รู้ไปเลย ก็กับเหี่ยวเลย รอสิคำคำเอาอีก มันล่มทุกคนเลย มันก็เอาพี่จักรล่มก็ละ ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคนเลย เพิกก็เหาะมีเห็นมันเห่าเลย นี่แต่เสียงมันฮ้อง ไม่ได้เพื่อจะแต้มอีกละมันนี่ก็ มันก็สมทบกับทีมงานเฮา ทีมงานเฮามีผู้ใดหรือบ่ครับมีได้ก็ได้จำแจ้วมาจากดอกลบนี่ โอ้มีมานมีมานทุกคนเลย ฮอตบอลเลย ทีมงานอะไรก็มาหมดละ เห็นอะไร ฮะ
ดูเห็นหมดสภาพ
บ่มีลาย
นี่ดูสิบุ้ง มาเติมดังไฟท้า
เอายิงกับแก้เขาแลนมีศพแหลมๆ
เรายิงหมูดังไฟท้า เพื่อแกงมาพี่
มีชื่อครับ
อะไรเลยเกแล้วเหรอเกม
โอ้เพราะว่าเราได้จำแจ้วทุกคนเลยมีได้จำแจ้วใช่ไหม อ่ายังมีลายอยู่นะ เรียนบ้านสุพรรณแต่มึง ท่านเติมก็คือได้ยินเสียงเสียงลั่นเป็นเลย ฮะ ยิงกุกไม้
ที่ดิน
แล้ว แล้วเพื่อนนี่เฮ้ย แล้วใหญ่ คือสิแม่นฟักโคฟักแกงแล้วแหละมันนี่ ซื้อมาพัก โอ้ไฟเขาได้ใจเลย ได้หมูมาปิ้งมาจี้คักแล้ว ลมนี่จะมาสโลดเห็นดอก โอ้ยคนเรียบร้อย เอาเลย
เออลมจะมา ชอบชอบเลย เอาเด้อ
มาดงแล้วลดลง มันนี่แล้ว
เขาเป็นนอกเลย อยู่ซื่อ
นั่นสดเนาะ
มันอะไร เมื่อแล้วมันเมื่อ ยันบริคน อาทิตย์หน้า คือได้อาทิตย์หน้า
ปีหน้าขึ้นปีหน้าเลย
เอาไปคือแล้ว
คือคือ มาเบิ่งเขายุ่งขนาดเลย
เรียกมันหลาย หอดมือ นั่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย มาหน้าก็มีขึ้นมาแทงคือ ก็นำเอาเล็กน้อยคือ
ไปโหละ
นี่ให้ซ้ำนี่ดีกว่า นี่ซ้ำนี่ ยิงไกลนั่นเป็นน้ำเขายิงไกลใช้กกไม้นะ กาดกกไม้ เออ
ไก่บ่ ไก่กงไม้
อืม
เห็นกาด
ฮะ
คือมียกเธอ
มัน นั่งยืนอยู่แม่กกไม้แล้วเด้ จะเป็นละ
เฮาจะเฮามักบ้านนั้นบ่
ไก่กงไม้แห่งคักเลย
เฮามันต่างกัน
นั่งไป
หักแล้วแกงแล้ว
มันอยู่เว้ย
มันน้อยหนึ่ง
ฟักเรียบร้อยทุกคนเลย นี่เสียเบอร์พักซื้อพร้อมเดียวเลยได้ นี่ เสื้อยาวๆแล้วเบอร์พักอะ เกิดเป็นโน่ ใช่ไรเรียบร้อย ใช่ไรเข้มร้าย นี่จะงัดแล้วได้ลม เดี๋ยวหลายมาให้
พอแล้ว
ไม่ได้เฮ็ดหลายจังหวะเด้อ ทางเยอะๆบ่นี่
ค้างแล้วล่ะ
<coughs>
ตัวนั้นปีนกระปาดตัวนั้น
โอ้ทันใจขนาดค้างแค่นี้พดเลย โอ้พิงกระปาดพันเติมฮะ
มีไผไหม้แล้วบ่
มาแล้วจ้ะ
เอาทั้งที่เลยล่ะน่าจะกินไว
ใหญ่นี่ นี่มันใหญ่ไป
อ่ะเครื่องฮ้อนเลยคือสิสุกเลย โอ้ฝดคักอะไร
เออกระบาดไป ตัวเจ็บ
กึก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  กึกกึก ฮ้อน อ่ะอาหารการกินพร้อมแล้วทุกคนมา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  กินข้าวแรงแซ่บๆเดี๋ยว แกงแหลว แม่นลาบแหลวเลย ตอนทางใหญ่แล้ว อืม แซ่บเนาะ
ก็บ่ดำไปที่เขานี่วะ
อืมยอดยอด
มีเดี๋ยวเลยข้าวเงิน กินในข้าวมุง สุดยอดสุดยอด
มามากินข้าวเดี๋ยวแซ่บๆทุกคน ไปมาอยากกินข้าวกันบ่เนี่ย